สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เรื่องราวในชีวิตจริง บางครั้งมันมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นยินดี บางครั้งเราต้องพบเจอกับความน่ากลัว พี่น้องครับ ชีวิตของเอลียาห์กำลังเดินผ่านทั้งสองวาระนี้แบบใกล้กันมาก จนแทบตั้งตัวไม่ทันนะครับ พระเจ้าใช้เอลียาห์นำความชุ่มฉ่ำกลับมา พระเจ้าหนุนกำลังเขาวิ่งแซงหน้าอาหับ พระธรรมหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่ 18 ทันทีที่อาหับกลับมาถึง เขาก็เล่าให้เยเซเบลฟังว่าเอลียาห์ประหารคนของพระบาอัลทั้งหมด เยเซเบลจึงขู่จะจัดการเอลียาห์ สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ 19 ข้อ 3 จากฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย เอลียาห์กลัวจึงหนีเอาชีวิตรอด เขาไปยังเบเออร์เชบาในยูดาห์และทิ้งคนรับใช้ของเขาไว้ที่นั่น พี่น้องครับ เอลียาห์คนของพระเจ้าที่กล้าหาญที่เคยไปยืนประกาศว่าจะไม่มีฝนต่อหน้าอาหับ พระเจ้าทรงนำเขาไปหลบทรงเลี้ยงดูเขาผ่านนกกา เมื่อน้ำแห้ง พระเจ้านำเขาไปไซดอน และทรงดูแลเขาผ่านหญิงม่าย เมื่อเขากลับมาเขากล้าหาญสุดๆบนภูเขาคาร์เมล แต่วันนี้เอลียาห์กลัวเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง นี่เป็นความจริงของชีวิตว่าคนของพระเจ้าก็มีวันที่ใจสั่นหวั่นไหวและกลัวได้เหมือนกันนะครับ พวกเราเองก็เป็นใช่ไหมครับ เรายิ้มได้เมื่อฟังข่าวดี แต่บางทีประโยคสั้นๆที่เป็นข่าวร้ายนั้นก็สร้างความหวาดกลัวได้ หากพวกเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่กลัวไม่ได้ยินข่าวร้าย พระวจนะของพระเจ้าเตือนและให้กำลังใจเราไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ 112 ข้อ 7 เขาจะไม่กลัวข่าวร้าย ใจของเขามั่นคง วางใจในพระยาเวห์ พี่น้องครับสดุดีบทนี้เริ่มต้นด้วยว่า คนที่ยำเกรง คนที่ยึดมั่นยินดีมีความสุขในคำสั่งของพระเจ้านั้น เขาจะมั่นคงไม่หวั่นไหว ไม่ได้ยินข่าวร้าย พี่น้องครับ ความมั่นคงของคนที่ยำเกรงพระเจ้านั้นไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ได้ยิน แต่อยู่ที่พระเจ้า เมื่อข่าวร้ายสร้างความกลัวในใจ ขอให้เราจำไว้ว่าในพระเจ้านั้นเป็นความมั่นคงเสมอ อย่าหวั่นไหวไปกับสถานการณ์ตรงหน้า อย่าปล่อยให้คำขู่ หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น หรือข่าวร้ายที่ได้ยินนั้น มากำหนดชีวิตของเรา ขอให้พระเจ้าซึ่งเป็นความจริง และถ้อยคำของพระองค์ มาเป็นสิ่งที่กำหนดหัวใจและความรู้สึกของเรา พี่น้องครับ คนที่ยำเกรงพระเจ้าจะมีความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้านั้น จะไม่หวั่นไหวหรือกลัวเมื่อได้ยินข่าวร้ายนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นความดี ในพระองค์คือความชอบธรรมและความยุติธรรม เราจึงสามารถไว้วางใจในพระองค์ได้ เราขอบพระคุณพระองค์ที่ชีวิตของเราอาศัยอยู่ในพระองค์ เราจึงมั่นคงไม่หวั่นไหว ขอทรงโปรดเมตตาที่เราจะไม่หวั่นไหวไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยำเกรงและยินดีในถ้อยคำของพระองค์มากกว่าในเสียงของมนุษย์ ขออธิษฐานเผื่อพี่น้องมากมายที่กำลังหวั่นไหวเมื่อได้ยินข่าวร้าย ขอพระเจ้าเมตตาที่เขาจะพบกับข่าวดี เรื่องราวของพระองค์ที่จะทำให้เขามั่นคงและไม่หวั่นไหว ขอทรงโปรดเมตตาด้วยพระเจ้าค่ะนึกถึงพี่น้องคนไทยมากมายในภาคใต้ที่กำลังประสบเรื่องราวเลวร้ายและข่าวร้ายต่างๆ ขอทรงโปรดนำด้วยพระเจ้าค่ะที่เขาจะพบกับข่าวดีคือพบกับพระองค์ ขอทรงโปรดนำด้วยพระเจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ